มีมิตรแท้และศัตรูในโลกของธุรกิจแล้วก็การเมือง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ นักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้น เมื่อกี้เพิ่งได้รับข่าวนะครับสายตรงจากน้องนิ้งโสภิดานะครับก็คือเดี๋ยวเราคิดว่าก่อนเอ็ดกลับเนี่ยน่าจะได้ทำวิดีโอกับแม่นิ้งเนาะก็ใครที่แบบว่าคิดถึงแม่นิ้งนะก็ เตรียมตัว stay tuned ติดตามกด sub กดกระดิ่งช่อง Eddy Voyage365 ไว้ก่อนเลย ก็วันนี้จะมาพูดถึง breaking news ที่ออกข่าวได้ซอสมาจาก The Standard Wealth นะคะ ก็คือบอสณวัฒน์นะคะ เจ้าของ Missgrand ซื้อลิขสิทธิ์ MUT จาก JKN อีดอกแซบมากคือใครที่ติดตามเป็นฝ่ายนางงามอ่ะจะรู้ว่าสองคนเนี้ยเขามีconflict กันใน หลายหลายปีที่แล้วแหละ แต่ว่าในเรื่องวงธุรกิจวงการธุรกิจการเมืองอะไรเงี้ยมันไม่มีมิตรแท้และศัตรูในโลกของธุรกิจแล้วก็ ในโลกของธุรกิจแล้วก็การเมืองคือ in the end แล้วคือผลประโยชน์อ่ะมันเป็นที่ตั้งเขามาจับมือกันได้เสมอ ก็เหมือนกรณีนี้ก็คือบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลแล้วก็คุณแอนJKN ก็มาลงทุนก็คือบอสไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรลิขสิทธิ์ของ MUT นะก็คือ Miss Universe Thailand ตั้งแต่ปีเนี้ยไปอีก 5 ปีอะไรเงี้ยก็คือบอสณวัฒน์ทำก็คือจึ้งมากแล้วเรารู้อยู่แล้วในเรื่องของ production เรื่องของอะไรเงี้ยแกรนเขาแบบเลิศก็คือไม่แพ้ใครอ่ะคิดว่าปีเนี้ยตอนแม่ปุ้ยนะเขาก็ทำดีนะ เราก็แอบเสียดายแล้วก็ปีหลังๆมาที่แม่ปุ้ยเขาส่ง ตัวแทนของประเทศไทยอย่างเงี้ยเราว่าเขาก็คัดเลือกได้ดีนะ ก็มีหลายคนก็เข้าไปได้ในรอบลึกๆ ก็คือจริงๆแล้วก็มาถูกทางอ่ะคิดว่า 5 ปีสำหรับ TPN มันอาจจะยังสั้นไปนิดนึง เราก็ว่าถ้าเขาได้อีก 5 ปีก็คิดว่ายังไงก็น่าจะได้มงแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่แน่หรอกเรามาเจอ บอสละอาจ จะเรื่องของตัวแทนตัวทงตัวแทนอะไรเงี้ยไม่รู้ว่า direction way มันจะเป็นยังไงเนาะในยุคของบอสณวัฒน์ที่มาทำ MUT แต่ว่าเรื่อง production เรื่องความมันดราม่าความปังเงี้ยการันตีแน่นอนเพราะว่าบอสเขาเล่นเกมเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่า ตัวแทนเงี้ยจะส่งถูกใจ แฟนคลับนางงามชาวไทยหรือเปล่า อันเนี้ยไม่แน่ใจละ เพราะว่า แกรนเขาจะไม่ได้ดูว่าเอ้ยคนเนี้ยเป็นตัวแทนที่เหมาะสมที่สุด เขาจะดูว่าใครเข้ามาแล้วทำผลประโยชน์และกำไรและสร้างชื่อ ให้กับองค์กรมากที่สุด เขาจะเน้นเรื่องของ output ในแง่ผลกำไรขององค์กรมากกว่า ในแง่ความอยู่รอดขององค์กรมากกว่า ไม่ใช่ว่าในแง่ของ การประสบความสำเร็จที่คนที่จะไปเป็นไปได้มงอ่ะ เพราะว่าคนเราดูหลาย ๆ ปีผ่านมานะ มง3หรือว่าคนที่ได้มงใหญ่อ่ะมันไม่ได้เป็นตัวการันตีความดังหรือความประสบความสำเร็จใด ๆ เลยอย่างอ่ะตัวอิงฟ้าอย่างเงี้ยได้รองหนึ่งแต่ไม่ได้มงที่หนึ่งแต่ว่าเป็นคนที่ทำกำไรให้กับองค์กรมากที่สุด อันเนี้ยคือ matter ของ Missgrand ละ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ก็ stay tuned แล้วกันว่าเนี่ยอันนี้หนังสือสัญญานะครับที่ MGI เข้าไปซื้อ ใช้เงิน 180 ล้านวันที่ 18 กุมภาพันธ์ เอ้ยวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ก็คือวันนี้สดๆนี่เองนะครับ ก็คือเข้าไปซื้อลิขสิทธิ์มา 5 ปี ก็คือวัตถุประสงค์เนี่ย เพื่อเป็นการปรับโครงสร้าง ธุรกิจภายในของกลุ่มบริษัท โดยการขยายฐานการประกวดนางงามไปยังเวที Miss Universe ซึ่งเป็นเวทีระดับโลกนอกเหนือจากเวทีการประกวด Miss Grand International ที่บริษัทดำเนินการอยู่ในปัจจุบันการลงทุนในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจขยายฐานลูกค้าและเสริม สร้างความแข็งแกร่งของแบรนด์ในระดับสากลเห็นป่ะก็ และปีนี้ก็ Miss Universe มาจัดที่ประเทศไทยแล้วตอนแรกอะเราคิดว่ายังไงอะ TPN หลุดอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนในใจอะรู้สึกว่า ถ้าแม่แอนไปซื้อเวทีใหญ่ได้แล้วเงี้ย เวทีเล็กๆในบ้านอ่ะเขาว่าฉันว่านางอ่ะก็ทำเองได้ แต่ว่าที่นางอ่ะไม่ทำเองคิดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า ก็เลยเอา Missgrand เข้ามาช่วยว่า Missgrand เข้ามาอย่างเงี้ยปังแน่นอนเพราะว่า production ปังทุกปีแล้วปีนี้จัดที่เมืองไทยอีกเพราะว่าตอนแรกอ่ะก็ไปดูข่าวกันนะ ไปดูอัปเดตคุยกันกับนางงามหลังบ้านว่าแบบเฮ้ยมัน direction มันจะเป็นยังไงวะมาจัดในประเทศไทยนี่แบบดูไม่ค่อยดีละเพราะเหมือนแบบในยุคของ เขาเรียกว่าอะไรวะ ยุคของ IMG อย่างเงี้ยตอนที่จัดที่อเมริกาหมายถึงว่าไม่มีสปอนเซอร์พอไม่มีสปอนเซอร์ production ก็จะอ่อม production ก็จะยมการจัดงานก็ไม่ปังมันก็ไม่สนุกเข้าใจปะพอไปจัดที่ต่างประเทศอย่างตอนปี 2 ปีที่แล้วไปจัดเอลซัลวาดอร์อันนั้นอะรัฐบาล subsidize production เลิศแฟนคลับนางงามกระเทยแบบกรี๊ด happy พอมาจัดที่เม็กซิโกอ่ะจัดไม่เป็นอีดอกก็บงไม่เบลทิศทางของตอนในยุค CKN มันก็เริ่มแบบ คือขึ้นขึ้นลงลงไม่สนุก แต่ตอนเนี้ยมาจัดเมืองไทยและได้แกรนมาช่วย คิดว่ายังไง มันขึ้นแน่ๆ ก็ลอง stay tuned แล้วกันว่ามันจะยังไง ถ้ามีข่าวอะไรมาอัปเดต เดี๋ยวจะไป คุยกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่อยู่ในวงการนางงามแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ FC ฟังว่า เฮ้ย direction มันจะประมาณไง มีจัดช่วงไหน แล้วยังไง อะไรยังไง แล้วปีนี้ใครจะมาบ้าง ก็เจสซี่จะมาไหมวีนาได้ข่าวว่า confirm มาแล้ว แล้วจะเป็นยังไง จะเป็นตัวเลือกที่ดีหรือเปล่า มาเมืองไทยเป็น host country อีกแล้ว Missgrand เข้ามาอีกเนี้ยวีนาจะใช่สเปคของบอสณวัฒน์หรือเปล่า อะไรยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังคลิปหน้านะยังไง stay tuned ไม่ค่อยได้ทำคลิปนางงามบ่อยนะ แต่ถ้าทำแซ่บแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสั้นๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตามไว้ด้วย เพราะว่าเวลาอัปโหลดวิดีโอเนี้ยมันจะได้ขึ้น เดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ